กี้เนื้อหาเต็มนิดหน่อยนะคะเมื่อกี้เนื้อหาเต็ม เราก็เลยต้องใช้ EP 1กับ EP 2เนี่ย EP 3อ้าวอยู่ไหนเนี่ย ไหนอะ ไปหาขุดหินกัน ขุดหินตามซอกเนี่ย ตามซอกที่มัน มีโขดหินเฮ้ยเราเจอแกะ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  นั่นแน่เจอหินละ
สีอะไร
สีขาว
เฮ้ยเฮ้ยเรือ
จริงเหรอ ฆ่าเรือด้วยไม่ใช่ <laughs> ฆ่าเรือ ไหนไหนไหน
อ้าวอ๋อ บ้าน เฮ้ยมีคนแก่
เฮ้ยหยิบขนแกะมาด้วย
ที่มีคนแก่อยู่
เอาไปเอามาประมาณ6 อันเอามา6 อัน6 อัน
เดี๋ยว
6 อัน
เชื่อเลย มี3 อัน
ฮะ
เอามี3 อัน
เอาอีก
ขุดนะขุดนะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ ขุดขุดขุดอยู่ตรงนี้นะ อยู่นี่
ทำไมไม่โยนมาให้กันดีๆอ่ะ
ขุด
ของพี่อ่ะ
มีคน
เฮ้ยหยิบไฟด้วยเอาขุดไฟด้วยขุดไฟด้วย
หยิบมา ไอ้มีอาหารอาหาร
ขุดไฟด้วย
เอาอาหารก่อน
เดี๋ยวเราไม่มีท็อต
เรามีอาหารเอาอาหาร
ขุดไฟทำอะไรวะ งั้นเราพักอยู่ที่นี่สักพักปะล่ะ
พักไปเฮียแกทำสามัน
<laughs> แกฟุต เราพักอยู่ที่นี่สักพัก โอเคเราพักอยู่ที่นี่สักพักถ้า เนื้อหาข้อมูลเต็มเราจะไม่ทำข้อมูลเผื่อหลุดแล้วไม่ได้กล่าวลา
โอ้ ไอเวน
ถ้าได้คำว่าไม่ว่าหมาจะเหลวสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาค่ะเพราะว่าลาไปก่อนค่ะ
ไอเวน ไอเวน
เฮ้ยเอาประตูประตูประตู
เอาตู่ไปทำอะไร
ประตูเนี่ยประตูไม่ใช่
อ๋อคำแล้วคำแล้ว
เฮ้ยรอ
ครับคอร์สก่อน
นี่เราออกไหน
ครับเตียงครับเตียง
เฮ้ยพี่หนูทะลุได้
ครับเตียงตัก
พี่หนูทะลุได้ พี่ดูนะหนูทะลุได้ดูนะ เธอได้เอ้ยโทษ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  <laughs> หายไปต่อตา เราต้องพักที่นี่สักพักแล้วล่ะ มีโต๊ะคราฟด้วยแฮะ มีอาหาร กับมันฝรั่ง มันคือมันฝรั่งหรือว่ามันคืออะไร แล้วก็มีไม้
คือหีมึง
เราไม่เคยเล่นแบบจริงจังแบบนี้มานานแล้ว
ไอ้